เอเอ กู BLURBEERBEAM เดี๋ยวรู้จักไอสัตว์ เอ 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 บทเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกของกูคนที่ด่าไม่สำคัญมึงอยากดังไหนลองดูมึงเป็นแค่ปูดองอย่าเทียบกับตองอูมึงดูปลอมมึงควรกลับไปต้องดูว่าพวกมึงอ่ะเป็นควยไรไอสัตว์ถึงด่าไม่หยุดมึงคิดว่ากลัวมึงเหรอทำอะไรก็ใช้สมองบ้าง hater ว่าเหี้ยแล้วแต่ลุงยุทธแม่งเหี้ยกว่ากูจะไม่หยุดแค่นี้แค่น้ำลายกูจะทำให้สุดถ้าพวกมึงทำผิดมึงไม่ต้องอยากถูกมึงไม่ต้องมาอ้างกูพร้อมที่จะสู้กูพร้อมที่จะฟันฝ่า ควย ควยเหยสัตว์ และเรื่องต่อไปที่กูจะมาเล่าเป็นเรื่องของรัฐบาลที่แม่งโคตรงี่เง่าอ่ะ ที่แม่งป่วยยันตัดกะจนพาประเทศต้องซึมเศร้าเพราะประชาชนไม่มีตังแดกข้าวเขาไล่มึงก็ไม่ไปมึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์เดี๋ยวมึงจะเข้าไปอยู่ในโกรธอ่ะ ฉีดวัคซีนต้องเสียตังค์เหรอหึ มึงเอาตังค์ไปซื้อรถถังเหรอ ฮะ มึงซื้อมาพ่องเหรอหึ ตอนนี้คนเขาลำบากแค่ไหนบริหารไม่ได้เรื่องเรื่องบอกว่าไหวถ้ามึงทำไม่เป็นมึงควรแก้ไขไม่ต้องมาเปลี่ยนประเด็นแล้วบอกสู้ไหวคนป่วยก็ได้นอนรอคนช่วยไม่มีเตียงก็ไม่พอช่างยากลำบากและแสนลำเค็ญรัฐบาลที่แม่งบริหารไม่เป็นทำได้แค่รอแล้วสู้ต่อไปแต่เรื่องทั้งหมดจะจบถ้ามึงลาออกไป พอมึงทำประเทศให้ก้าวไกล ก้าวไกลกูหมายถึงก้าวถอยหลังจะไม่ออกตอนนี้คงเป็นแค่ความฝันแต่กูยังไม่กลับหลังอ่ะเพราะมีครอบครัวอยู่ข้างหลัง ทุกคนมีความฝันที่อยากจะทำให้เป็นจริงแต่กลับต้องหยุดกระทันหันหยุดฝันอย่าให้กูทนไม่ไหวเดี๋ยวมึงจะกวางเหลียวหลัง กูจะเอาแม่งให้ตายมึงเหมือนหมากฝรั่งที่กูเคี้ยวแล้วคายกูผิดหวังจริงๆที่ประเทศกูมีผู้นำเป็นควายไอ้สัตว์ มึงไม่เคยสนใจประชาชน สนแต่พวกตน คำที่มึงพูดเป็นแค่คำหลอกคนประชาชนต้องจำทน พวกมึงมันแย่คอยแต่แจกทรัพย์สิน แต่ตอนนี้ผมรอคุณกลับมาอยู่นะครับคุณทักษิณ ความจริงพวกมึงแม่งเหี้ยมากกูจะด่าพวกมึงให้เหี้ย ร่าเลยสัตว์ มึงควรเอาวัคซีนไปฉีดในพวกเราทางแพทย์ที่เป็นด่านหน้าไม่ใช่ผู้ที่ไร้ประโยชน์ตอนนี้อยู่ในยุคทำเหี้ยแบบซึ่งหน้าไม่หลงไม่เลี่ยงก็เลี่ยงหันมาสั่งว่าให้มึงเงียบแล้วกูจะทำอาจจะทำให้เรื่องของฟรีเคยตัวของจะเคยชินไม่ได้เรียนอะไรเองไปมึงขอไปวันๆคนเขาก็เสือกโซนหาเงินหาทองมาจ่ายมาจองกันเองก็ลองมาที่วัคซีนจะพอได้ก็โดนตัดโดนทอนไปประชาชนล้นจะมาหาทำเนียบก็ทำเป็นไม่สนใจสัตว์ พูดแค่นี้กูยังไม่สะใจดูกูแถมให้อีกชุดผู้ปอบควายนะ เป็นเหี้ยอะไรอ่อนไหวจริงๆกับเผาลูกแค่นี้ที่มากับปฏิทินกูขยำนี่ขยำมั่งเผาที่มั่งไม่เห็นเป็นอะไรเลยเออ มีแต่ผมไม่ปัญญาอ่อนกฎหมายมีไว้บังคับใช้แต่คนจนกฎหมายไม่สามารถบังคับใช้กับคนรวยและพวกศักดินาและพวกพ้องผู้มีอำนาจใช้กฎหมายคนรักชาติประชาชนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ที่จะหาความเป็นธรรมได้ถ้ามีเงินกฎหมายสามารถพลิกจากถูกเป็นผิดจากผิดเป็นถูกเสรีภาพและเท่าเทียมแท้จริงมันอยู่ตรงไหนช่วยบอกกูทีสัตว์ ถ้าได้มึงเป็นแฟนกูคงจะรักตายก็อยู่ตั้งเจ็ดปีกูรักนะไอ้ควายเมื่อกี้กูฟรีสไตล์ให้พวกมึงประหลาดใจอ่ะก็กูหลอกควายให้แม่งตายใจไง อ่ะ ถ้าแม่งตายไปประชาชนคงสบายใจที่แม่งออกไป